เอส ยู วี Premium เข้ามาอีกแล้วค่ะ คันที่น้องกิ๊ฟจะนำเสนอวันนี้นั่นก็คือ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ LTZ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive นั่นเอง เป็นรถปี สองพันสิบสาม มือเดียวออกห้างป้ายแดง เลขไมล์บอกเลยนะคะว่าน้อยมากๆสำหรับคันนี้ เพราะผ่านการใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้น ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับความโดดเด่นฝากระโปรงที่มีความโค้งมนตอบรับกับตัวรถแบบนี้ ตรงกลางก็มาพร้อมกับโลโก้โบไทสีทองที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ สภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย กระจังหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โคมไฟหน้าสองฝั่งของเขาก็ใสแจ๋วแบบนี้ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-xenon ค่ะ ภายใต้ฝากระโปรงนะคะ ของคันนี้ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองจุดศูนย์ นะคะ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า คันนี้อัตราบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด กิโลลิตร ถ้าคนไหนกำลังมองหารถยนต์ที่มีความประหยัดนะคะ สมรรถนะดีๆ ไม่ควรมองข้ามคันนี้ค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างเลยนะคะ บอดี้ด้านข้างของเขาเขาเป็นรถ เอส ยู วี ก็จะมีความยาวความสูงแบบนี้ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งที่นั่งได้จริงและก็นั่งได้สบายสุดๆในส่วนของล้ออัลลอยของเขานะคะ เป็นแบบล้ออัลลอยหน้าเงาสีเทาแบบนี้ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของมือจับของเขานะคะ ก็เป็นโครเมียมสีเงินตัดกับตัวรถแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น บ้านบนสุดของเขาก็มาพร้อมกับราวแหลกที่ยึดเกาะสัมภาระที่มีมากขึ้น เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งหรือชอบขนย้ายคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ารองรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลย ด้านหลังของเขาก็ออกแบบมาได้บึกบึนมากๆเลยนะคะ อย่างโคมไฟก็ใสแจ๋วแบบนี้ค่ะ เซ็นเซอร์อีก สาม จุดด้วยกัน ด้านล่างก็มาพร้อมกับท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตค่ะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ เป็นระบบไฮดรอลิกแค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแบบผ่อนแรงเลยนะคะ ถือว่าในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงการ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานสุดๆ แล้วก็เห็นห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้จะร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ เรายังมีแอร์ตอนหลังให้กับท่านตำแหน่งนี้นี่เลยค่ะ เราสามารถปรับขึ้นปรับลง ปรับแรงลมได้ตามใจเราเลยนะคะ ในเรื่องของอุปกรณ์ฉุกเฉินก็ยังมีครบนะคะ แม่แรงนี่เลย เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษามาอย่างดี อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบค่ะ ต่อกันที่ภายในของรถ Chevrolet Captiva คันนี้นะคะ ภายในของเขาก็มาพร้อมกับโทนสีสว่างตาแบบนี้เลยค่ะ เบาะของเขาก็นั่งสบายสุดๆนะคะ มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้ น่าสัมผัสมาพร้อมกับรูระบายอากาศนะคะ เวลารถไปจอดกลางแดดกลางแจ้งก็ไม่มีการดูดซับความร้อนอย่างแน่นอน และโทนสีนี้ดูแล้วสบายตาสุดๆเลยค่ะ ตำแหน่งของคนขับนะคะ เป็นการปรับเบาะไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังปรับเอนนะคะ สามารถปรับได้ถึง หก ทิศทางเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับคนขับมากๆค่ะ ในส่วนของตำแหน่งนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสีก้านแบบสปอร์ตแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอของเขาตอนนี้แสดงเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆสำหรับรถปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะมีความเรียบเนียนแบบนี้ ไม่มีแตกหักแต่อย่างใดแล้วก็เหนียวนะคะ สภาพยังอยู่สภาพดีมากๆ ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานใส่ของเพิ่มเติมตำแหน่งนี้ได้นะคะ วัสดุต่างๆของเขายังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ ถ้าไม่ใช้ก็กดลงไปเลยนะคะ ตำแหน่งนี้ก็มาพร้อมกับลายเทปลาสวยๆแบบนี้เลย เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกค่ะ ลายเทปลาของเขานะคะ ก็จะมีรอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นประตูคอนโซลด้านหน้าหัวเกียร์นะคะ ก็มาพร้อมกับลายเทปลาสวยๆแบบนี้ และตรงกลางของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับจอทัชสกรีนค่ะ ติดตั้งมาเพิ่มเติมค่ะ ใช้งานได้เสถียรมากๆ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ดูวิดีโอตั้งค่ารถยนต์ Apple CarPlay ระบบนำทางนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีค่ะ หรือจะดูวิดีโอก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ภาพคมชัดสุดๆ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือเลือกฟังก์ชันต่างๆ ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้รองรับระบบต่างๆ ที่ใช้งานได้ดีกับรถนั่นเองนะคะ ถัดกันลงมาค่ะในเรื่องของอุณหภูมิของแอร์ของพัดลมนะคะ ปุ่มออกแบบมาได้ใหญ่มากๆค่ะ หมุนใช้งานได้สะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของหัวเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นหัวเกียร์ลายเทปล่าสีสวยแบบนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดค่ะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลว่าประหยัดแล้วนะคะ เขายังมีโหมด Eco มาให้เรา สามารถเล่นได้เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เป็นโหมดขับขี่ที่ประหยัดพลังงานให้กับเรานะคะ แล้วก็เบรกมือของเขาเป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่ารถหรูมีอะไรคันนี้ก็มีทุกอย่างเหมือนกันจัดมาให้เต็มสุดๆเลยค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ การปรับเบาะของเขานะคะ สามารถปรับได้หลาย step ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการนั่งตัวตรงนะคะ และถ้าต้องการปรับเอียงนะคะ ยังสามารถปรับได้อีก step หนึ่งเอนแบบนี้เลยนะคะ สามารถแบบนอนได้แบบผ่อนคลายแล้วก็สบายสุดๆ แต่ถ้าด้านหลังต้องการมีคนขึ้นมีคนลงนะคะ เรายังสามารถพับเบาะม้วนไปได้แบบนี้ค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะฟึบนี่ ทางขึ้นนะคะคือกว้างมากๆ ขึ้นลงได้สะดวกสบายแบบนี้ บอกเลยว่าคันนี้อเนกประสงค์ที่สุดน่าใช้งานสุดๆค่ะ Chevrolet Captiva คันนี้มาในราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่าราคาของเขาเนี่ยสบายกระเป๋าสุดๆ อย่าลืมเข้ามาชมคันนี้จริง และทดลองขับกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Open Road นะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งสำหรับวันนี้กิฟกับ Chevrolet Captiva ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ